ใหญ่สะใจเลย
ต้นใหญ่
ถามได้นะครับ
ข้างล่าง
อันนี้ตัวใจแอนครับ
มอนสตาร่าใจแอน
ใช่ครับ ตัวใจแอนครับ
ใหญ่มากเลย
ใช่ครับ ไทคอนกับใจแอนต่างกันแค่หลังใบเลยครับแต่ฟอร์มจะคล้ายๆกันฮะเนี่ยครับ
เอา
ถ้าเป็นใจแอนเขาจะมีครีบปลาว้าวขาดเลย เนี่ยฮะ
อ๋อดูข้างหลัง
แค่นี้เลยครับ เนี่ยฮะ ถ้าเป็นใจแอนจะมีครีบปลา
อ๋อ
ถ้าไทคอนไม่มี
ตัวไทคอนไม่มีใช่ไหม
ครับแต่การฉีกอะไรคล้ายๆกัน
อ๋อต้นเล็กต้นเล็กก็จะมีไหมถ้าถ้า
มีเหมือนกันครับ เนี่ยฮะไซส์เล็ก
มีมี
ใหญ่เล็กดูได้หมดเลยครับ
อ๋อ
เนี่ยครับ
อ๋อถ้าเป็นไทคอนจะไม่มี
ไม่มีครับ มีเฉพาะใจแอนอย่างเดียว
ใจแอนนี่ไม้ใหญ่เลยนะ
ใช่ครับ ใจแอนคือไม้ใหญ่
อันนี้กี่ปีคะเนี่ย
อ่า ต้นนี้ประมาณสิบกว่าปี
โอ้สวยมาก
อันนี้คือส่วนยอดครับ
สีเหลืองเนาะ
อ้อมมาดูข้างหลังก็ได้ครับ เนี่ยฮะ ดูรากเมนเขาเป็นหลัก
โอ้ลาก
อันนี้คือส่วนยอดนะฮะ
อ๋อนี่ใช้วัสดุอะไรปลูกเนี่ย
อ๋อเราทำด้วยมะพร้าวสับกับอ่าหมูไส้เดือน
อ๋อไม่ใช่เดือนสองอย่างเหรอ
ตอนนี้ต้องบำรุงเขาหน่อยฮะ ไม่งั้นเจอแดดไหม้ไหม้หมด
อ๋อ ใบไม้
ใช่ แดดช่วงนี้มันแดดเกินร้อยฮะ แดดแผดเผาเลย
แต่ด่างมีความด่างกระจายสวยนะ
ค่อนข้างจะเสถียร
เขียน
แต่มันสามารถใหญ่กว่านี้ได้อีก
ราคา
โอ้โห
ได้อีกเหรอโอ้ไม้ใหญ่
ถึงสามเท่า สามเท่าเลยฮะเนี่ยประมาณนี้แหละฮะ
เอ๊ะอันนี้เป็นไม้อิงอาศัยไหม
อิงอาศัยครับอากาศรากอากาศ
อากาศคือต้องถ้ามีต้นไม้ใหญ่ๆเรา
โอพิงจบเลย
ไปมัดแล้ว ขึ้นสวยมาก
ฮะไม่ต้องต้นไม้ก็ได้กำแพงบ้านก็ได้
กำแพงบ้านก็คือ
อ๋อเขาจะไปของเขาเองใช่ไหม
ถูกฮะ
แล้วก็เลื้อยไป
ถูกฮะ
อ๋อ
ถามได้นะครับ
กล้วยด้วย โอ้กล้วยด่างเหรอ
กินได้นะกินได้นะ
กล้วยอันนี้พันธุ์อะไรเนี่ย
โอ้ เนี่ยมีตอนนี้มาประมาณห้าสิบสายพันธุ์แต่ที่มีให้กินมีประมาณอยู่หกเจ็ดสายพันธุ์ ใช่ร้อยหวีก็กินได้นะ แต่
อันนี้เขาเขาเรียกอะไรนะผม
อันนี้กล้วยหน้าครับหน้าค่อมทองผาภูมิฮะ
อ๋อกล้วยหน้า อ๋อ
หน้ามีสองเวอร์ชันสูงกว่าค่อมอันนี้คือเวอร์ชันค่อม ค่อมคือสูงเต็มที่สองเมตรถึงสองเมตรห้าสิบเต็มที่ได้เท่านี้ไม่เกิน
หวานเหมือนกันใช่ไหมมีความหวาน
มันจะมีความเอกลักษณ์ของตัวเองฮะจะไม่เหมือนกัน แต่ละตัวจะไม่เหมือนกัน
ปลูกได้ทุกพื้นที่
ปลูกได้ทุกพื้นที่แต่รสชาติก็จะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันอีกอ๋อ
มันจะรสชาติเปลี่ยนตาม บริเวณที่ปลูกดินสิ่งแวดล้อม
อ๋อ อันนี้นี่อันนี้คือแบบ
ร้อยหวี
ต้นใหญ่ขนาดนี้หวีใหญ่กว่านี้ไหม
โอ้เต็มที่ประมาณนี้ตัวประมาณสามเมตรสามเมตรครึ่ง
อ๋อ อ๋อ
โอ้มันยาวเป็นร้อยหวีอ่ะถ้าตระกูลร้อยมีสองตัวร้อยหวีกับร้อยปี
อืม
ร้อยปีก็เราก็ไปกินกับผัดไทยได้ ปีเขาจะเล็ก
อ๋อที่ นี่เหรอ
ๆอันนี้ร้อยหวี ยาวเลยครับเป็นโอ้โหเป็นเม็ดๆเลย
เหรอ อืม
ไอ้นั่นตานีป่ะกล้วยตานี
ไหนครับ
ฝาสุด
ไม่ใช่หอมนวล
หอมนวลเหรอ
หอมนวล
อันนี้สายน้ำผึ้งเตี้ย
คุณ ใช่
เขาเขียนไว้สายน้ำผึ้ง
เขียนไว้
สวยอ่ะดูดิ
สุดยอด สุดยอดของกล้วย
บ้านเรามีสามร้อยกว่าสายพันธุ์ สามร้อยกว่าสายพันธุ์เลยนะแล้วของต่างประเทศอีกอ่ะโอ้เป็น
อันนั้น
หลายพัน
ปลีเขาเหรอเขาออกมาเป็น
ใช่ใช่นี่ไง
อันนี้คือบัวทองครับ
อย่างเงี้ย อ๋อบัวทอง
บัวทองครับเขาก็มีลูกอยู่ใต้ใบ
ฮะ
นี่ฮะ ลูกเขา
อุ้ย เป็นตระกูลกล้วยเหมือนกันใช่ไหม
ออกดอก เป็นสกุลกล้วยผา
กล้วยผา
ใช่ ออกดอกครั้งหนึ่งอยู่ได้หลายเดือนเลย มันจะสูงขึ้นเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆสูงไปเรื่อยๆแล้วหน่อก็ออกอย่างเงี้ยรอบ
เหรอเขาก็จะออกกินอย่างนี้เหรอ อ๋อ
ๆอันนี้คือเราตัดใบนะฮะ ครับ ถามได้ครับ
ต้นเท่าไหร่ครับพี่
หมื่นห้ากับสามหมื่นห้าครับ ฮะอันนี้สองปีครับอันนี้ห้า
นี่ชื่อร้านเขานี่ สมบัติอาณาจักรครัวกล้วย
อันนี้คือไม้เมล็ดกับ ไม่เหมือนกันครับสองอัน แบบเดียวกันคนละสาย
เดี๋ยวนะ
อืมกระบองเพชร แคนตัส นี่ใส่กระถางน่ารักดี ใส่น่ารักดี
เธอห่วงไหมเธอห่วงไหมคนอื่นเธอไม่ห่วงไหมเธอ เธอให้มันเป็นกองเธอไม่ให้มันปั่นเธอที่เธอปั่นเธอของร่วงหมดแล้ว นะ สวยเลย แทนยังบอกว่าสวยเลย ใส่หัวเลยราคานี้
ได้แต่นั่นเขาไปซื้อน้องแพนยังเนี่ย
นี่คือต้องซื้อ
ที่ไม้หน่อ
C'est quoi?
อืม อืม แปลกนะ นี่ไงสนหอม กันยุง มีต้นใหญ่สนหอม ไม่มี ไม่ ต้นผีเสื้อไม่มี เดซี่ ชื่อต้นเดซี่สวยเลย ดอกสวยสวย เลยไม่ช่วยค่ะ โอ้สี ด่างเห็นชัดเลย
ไม่ไม่อย่างนั้นฉีกเลยครับ ได้ครับไม่ต้องใช้มีดหั่นใช้ฉีกฉีกฉีกแล้วพอแผลแห้งแล้วเราก็ปลูกใหม่
นี่ไงเบาบับ ต้นแก้วมุกดา โอ้โห อืม
ต้มเอาเอาตัวเนื้อมันไปต้มหน่อย เหมือนฆ่าเชื้อมันให้แบบ
อืม
รสชาติ คนปัจจุบันกินไม่ได้ที่ส่วนใหญ่ ของหวานคือหวาน จะทำ ตอน
เรา คนเรา
ไม่เข้า อืม มีแต่ต้นนี้ มีต้นไม้
หมายถึงว่าวนมารับของใช่ ว่าเดี๋ยวหาไม่เจอดิตรงนี้ ค่ะอันนี้สองร้อยห้าสิบ
คือมัน
มันใส่ได้หรอ
นี่เป็นพวงสวย
เนี่ยแต่ว่าไม่ต่างเลยทำงานกับโรงเรียน
มันมีศึกษาวิทยา
เหมือนกันหมด
แต่ว่าชีวิตเรียนมันยังไม่รุนแรงขนาดนี้
พี่แอ๋วผู้ชายมีโอกาส ผู้ชายน้อย
รับอะไรดีคะสอบถามได้ค่ะ
อืม
สวยโน้นน่ะตัวนั้นน่ะสวย
ปาล์ม
นี่นี่ ชื่อนี้เลย
ฮะ
ชื่อ
เจ็ดสิบบาท ซับเจ้าสัว สีแดงปัดเลย
ตัวนี้แบ็ค
คิดไปหกสิบกันนะคะ
เบอร์เวต อ่าสี่ห้าต้นเอง
สนนะเอาคนนี้มาก
ห้าสิบบาทค่ะ
ตัวหมดแล้ว หน้ามันสวยดี น้ำอย่าแฉะมันเม็ด แห้งๆเอาไว้
ร้อยเดียวค่ะ
สวย
คำคูณคำคูณก็คิดร้อยเดียว
คำคูณ
สวยกว่าดราก้อนสเกลนะ เออตัวนี้มัน
ดาคอน
ลีลามัน สวย
ใบมันจะใหญ่
อ่าเออใหญ่ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
อโลคาเซียมั้งอโลคาเซียใช่ไหมคะ
ได้ครับ ได้อารมณ์เสียหลายตัวตัวนะมีหลายตัว
ได้นะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แบ็คเบอร์เวตก็มี
แบ็คเบอร์
สวัสดีค่ะนี่สวยๆค่ะ
แบ็คเบอร์เวตเป็นหลังช้าง
ค่ะ
มาดาม สวยมาก ออปป้าก็ได้นะ ออปป้าก็สวย
คอปป้าเบิร์ด
เออใส่ไปสวยมาก
คอปป้าเบิร์ด
ออปป้าสวยมากค่ะ
ใบหยิกๆสวยเนาะเหมือนเฟิร์นนะ
อืมวันนั้นพี่ที่ปินมาเอาที่ที่แล้วสามสิบต้น มันสวยไงแกบอกบ้านแกขายดีมาก อืม ยกขึ้นก็ได้ค่ะนั่นแหละเออยกขึ้นขายเลย นั่นแหละสวยมาก
เอ้ยเหมือนเฟิร์นเหมือนเฟิร์นที่อยู่บ้าน
ชื่ออะไรนะ
คอป
ออปป้า
ออปป้า
คอปป้าคอปป้าเบิร์ด
ออปป้าเบิร์ดจ้ะ
เน็กเฟรนเหรอ
อืม
เน็กเฟิร์น
ไม่เฟิร์นเป็นตระกูลเฟิร์นนั่นแหละค่ะ
อ่า อืมสวย
อันนี้ช้างค่ะช้างเหลือง นั่นเห็นสมัยก่อนแม่ก็รู้ตู้พี่แพงจะตายอยู่ที่ถูกแล้วอันนี้ไอ้กำกุ้ง
โอ้ก้ามกุ้งด่างเหรอคะเนี่ย
กำกุ้งด่างไม่แพงนะคะเดี๋ยวนี้ถูกแล้ว
โอ้ด่างทุกใบเลยนะ
ทุกใบเลยจะไม่มี
ใช่โอ้ดูดิ
อันนี้มิ้นท์ค่ะมิ้นท์มิ้นท์ด่างเหลือง เนี่ย
หลายใบเลยนี่กอเท่าไหร่เนี่ย
นี่ห้าร้อยเองค่ะสมัยก่อนต้องเป็นหมื่น
ห้าร้อยนะ โอ้ใช่
โหแพงจะตายพี่ฉันอยากได้ตอนนั้นจะไม่มีเงินนะ อยากได้มากเชื่อไหม เพราะว่าโหเสือ มันถูกมาซื้อมาเลยฉันอะซื้อไปปลูกที่บ้านเดี๋ยวนี้เต็มไปหมดมิ้นท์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 สวยเนี่ยเนาะ
โอ้ดูดูมิ้นท์อย่างสวยเลย
ใช่เนี่ย
อืมเออนั่นแหละสวยมากอืม
เป็นเส้นเล็กๆกระจายแบบ
กระจายหมดเลยเนาะมันกระจายมันด่าง
ใช่
ออกใบใหม่มาก็เหลือง
อย่างเยอะ ใบใบกระด่างเนาะพี่นะ
ใช่
อืม
เนี่ยพี่ตาถึงแล้วเนี่ย
<laughs>
เอาจริงๆพี่ตาถึงแล้วเนี่ย
ขอบคุณครับ
อ่า
ขายดีๆครับ
จ้าขอบคุณค่ะพี่ ขอให้ขายดีสมพรปากพี่เลย เนี่ยเปิดเกินหาเงินยาก
อันนี้ต้นอะไรคะเนี่ยทำไมเป็นอันนี้ดอกเหรอ
อันนั้น อันดอกมันค่ะ
เก๋งจีน
จ้ะ
ฮะ
อันนี้อะไรไม่รู้ดอกมันค่ะ
เก๋งจีน
เหรอ
จ้ะ
อ๋อ
ใช่ไหมเก๋งจีนใช่ไหม
เจ๋งเจ๋ง น่ะรู้ด้วยนะ
อืม
ไม่เอา พูดเลยพูดเลย พูดพูด
ต้นอะไร
ไม่รู้สวยอยู่ ด่างขาวๆสีเขียว
มีต้นสน
เฟิร์นมั้งสน
สน สน
เออติดพิษ
นี่สนนี่
สีเหลือง
อืมสีเหลือง
ไปทำเขาเอาของ